ช่วงอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือ อร่อยยกนิ้วกับชาตรามือนะครับ วันนี้ครับนิกพาทุกท่านมาอยู่กันที่ร้านนี้เลยฮะอาม่าติ่มซำโฮมเมดนั่นเองนะครับ ตั้งอยู่ที่ก่อนถึงสี่แยกสะพานเหลืองนั่นเอง วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มนะ และถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเปิดเร็วขึ้นนะครับ เป็น เก้าโมงถึงสี่ทุ่มนะฮะ ที่ร้านแห่งนี้นะครับเป็นติ่มซำโฮมเมดที่มีตำนานความอร่อยมากว่า สิบ ปีจากเบตงเลยครับเมนูติ่มซำของที่นี่นะฮะจะเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า บาท บรรยากาศร้านเขาก็จะเป็นแนวแบบ homey สบายๆเลยนะครับ และเมนูอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือวันนี้ครับ นี่เลยครับ ผัดหมี่ฮ่องกงสไตล์อาม่านั่นเอง ทางร้านเนี่ยเขาจะนำเส้นบะหมี่เนี่ยไปผัดให้มีกลิ่นหอมกระทะ ทานแบบมังสวิรัติหรือว่าใส่เนื้อลงไปก็ได้นะฮะสามารถบอกทางร้านเขาได้นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวหมูเองผักเองทุกอย่างผัดมาได้แห้งมาก และตัวเส้นเองเนี่ยก็ยังมีตัวน้ำมันที่เคลือบมาได้ดี มันจะมีความอบอวลความหอมที่เขาเนี่ยไปผ่านตัวกระทะมา ต่อที่เมนูบักกุเตครับผมทางร้านเนี่ยที่นี่เนี่ยเขาเสิร์ฟมาเป็นสไตล์มาเลเซียนะ เป็นตุ๋นยาจีนนั่นเองนะ เขาจะมีกลิ่นอายการเป็นยาจีนอยู่เบาๆ แต่กลิ่นเนี่ยแทบไม่มีเลย ตัวน้ำจิ้มเขาเนี่ยมันทำให้ชูรสเนื้อขึ้นมาทำให้รสชาติตัวเนื้อเนี่ยมันกลมกล่อมมากขึ้น แล้ววันนี้ขอปิดท้ายด้วยนี่เลยครับซาลาเปาชาโคหมูย่างนั่นเองนะฮะ ด้านในเนี่ยเขาบอกว่าน้ำซอสเนี่ยไม่เหมือนใครแน่นอนนะ เพราะว่าทางร้านเนี่ยคิดค้นขึ้นมาเองท่านผู้ชม บวกกับแป้งครับที่เป็นชาโคนะครับ เข้ากับตัวซอสได้ดีนั่นเองครับ หมูย่างที่มันมีกลิ่น charcoal เนี่ยมันเหมือนหมูย่างที่ผ่านถ่าน charcoal อะท่านผู้ชม มันเลยทำให้เวลาแบบเราทานหมูย่างที่อยู่ด้านในอันเนี้ยมันจะมีรสหวานแล้วก็จะมีความกลิ่น charcoal เบาๆพอมันเข้ากับตัวซอส โคตรดีเลย ฝากไว้เลยนะท่านผู้ชมกับร้านนี้นะครับอาม่าติ่มซำโฮมเมดนะฮะ อร่อยขนาดนี้ครับวันนี้ก็ต้องนี่เลยฮะ ปิดท้ายด้วยชากุหลาบตราชาตรามือนั่นเองครับ วันนี้ครับนิกเนี่ยเลือกเป็นชากุหลาบ original ชนิดถุงซองเยื่อครับ ชากุหลาบตาชาตามือเนี่ยเขามีทั้งชากุหลาบ original และก็มีชากุหลาบ mix นะท่านผู้ชม ชากุหลาบ original เนี่ยทำเมนูชากุหลาบนม หรือว่าเมนูที่ใส่นมเนี่ยบอกเลยว่าดีมากๆ หรือว่าจะเป็นชากุหลาบ mix นะครับก็ชงกับน้ำร้อนเนี่ยใช้เวลาแค่ สามถึงห้า นาทีก็สามารถทานได้เลยละครับชงเมนูชากุหลาบได้หลากหลาย ดื่มได้ทั้งร้อนทั้งเย็น หาซื้อได้ที่หน้าร้านชาตรามือ หนึ่งร้อยยี่สิบ สาขาทั่วประเทศไทย หรือจะเป็น Shopee Lazada แค่ search ว่าเป็นชาตรามือก็ได้เลยนะครับ สอบถามข้อมูลได้ที่ ไลน์ แอด แอดชาตรามือครับผม และอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ มีแบบทั้ง original และขิงผง หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีน้ำตาลนะครับ หาซื้อได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย แผนกชากาแฟ Shopee Lazada แค่ search ว่า Herbal House underscore official นะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอด at Herbal House ครับ แล้วสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับ ว่าผมนิกเล่งหงจะพาไปอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือที่ไหนกันต่อครับ